คนที่หล่อขนาดนี้หยุดให้คุณข้ามถนนแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นโปสเตอร์นะครับผมของกทมนะครับที่ได้รับเสียงชื่นชมนะครับผมมากๆนะครับในเฉพาะโดยเฉพาะนะครับในกลุ่ม ของท่องเที่ยวไทยของชาวเวียดนามนั่นเองนะครับ ก็คือผมไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับซึ่งชาวเวียดนามเขาเอาโพสต์ของกทมนะครับมาโพสต์นะครับเรื่องกรณีที่ เป็นป้ายโปสเตอร์นะครับซึ่งจริงๆในไทยเองก็ค่อนข้างที่จะคนไทยชื่นชอบนะเข้าไปดูในเพจของกทมได้นะครับกทมเขาอัปเดตนะครับการจราจรนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับผมเรื่องวินัยการ จราจรเรื่องทางม้าลายนะครับเรื่องติดตั้งสัญญาณไฟจราจรนะครับแล้วก็โปสเตอร์ที่เชิญชวนให้คนหยุดเวลาเจอคนข้ามถนนนั่นเองนะครับซึ่ง ก็มีชาวเวียดนามนะครับเอาโปสเตอร์โพสต์นี้นะครับไปโพสต์ในกลุ่มท่องเที่ยวไทยของชาวเวียดนามก็เลยทำให้ชาวเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจนะครับผมแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยจริงๆแล้วนะครับผม โปสเตอร์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็จะเป็นตามนี้ผมพูดให้เพื่อนๆฟังนี้เลยคนที่หล่อขนาดนี้หยุดให้คุณข้ามแล้วนะครับและอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นโพสต์แบบมงคลหยุดรถให้เปียกหน่อยนะครับตามที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น โปสเตอร์ที่ชาวเวียดนามเนี่ยชื่นชมมากๆนะครับเพราะว่ากฎวินัยจราจรนะครับผมกว่าประเทศไทยจะมาได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าเราเองก็สูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปมากๆโดยเฉพาะแพทย์แพทย์ท่านหนึ่งนะครับที่เห็นเขาบอกว่า สายนี้นะครับผมทั้งประเทศไทยเนี่ยมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับแล้วคนที่ทำให้คุณหมอท่านนั้นต้องเสียชีวิตก็เกิดจากตำรวจด้วยนะฮะซึ่งเรื่องนี้จะผ่านไปนานมาแล้วแต่ก็ยังอยู่ในที่ จดจำของคนไทยทั้งหมดครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้หลังจากนั้นมานะครับผมผมก็เห็นกทมหรือว่ากรุงเทพหรือว่าประเทศไทยนะครับก็ออกกฎแล้วก็รณรงค์นะครับผมให้คนที่ ขับรถผ่านทางม้าลายทุกคนต้องชะลอรถถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนหรือขับรถชนก็จะได้รับโทษสูงสุดนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเวียดนามนะครับมีชาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับโดยชาวเวียดนามเขาโพสต์ว่าโปสเตอร์การ์ดตระหนักถึงการจราจรน่ารักน่ารักในประเทศไทยโปสเตอร์อ่านว่านะครับคนหล่อจะรู้จักหยุดให้คนสวยไปถนนข้ามถนนนั่นเองนะครับ ก็คือตามกฎจราจรของไทยเมื่อเห็นคนข้ามถนนหรือเตรียมข้ามถนนผู้คนจะ ควบคุมการจราจรเนี่ยจะขับรถช้าๆแล้วก็หยุดรอรอคนผ่านไปก่อนถึงจะขับต่อรถรถต่อไปได้อ่านะครับเขาเขียนไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่มีการโพสต์นะครับโปสเตอร์นี้ไปเนาะก็มีชาวเวียดนามได้รับความสนใจเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปอ่านความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วคนไทยเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ชอบนะนะครับ เป็นกฎระเบียบวินัยการจราจรนะครับ ผมเรื่องแบบนี้ก็ต้องฝึกฝนกันนะครับ ให้เกิดความชิน ประเทศที่เจริญเจริญแล้วนะครับ พอเขาเห็นคนที่จะข้ามถนนเนี่ยเขาจอดนะครับ ผมไม่เหมือนที่ไทยเนี่ยต้องรอให้รถข้ามไปก่อนคนถึงจะข้ามไปได้ตามชนบทก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกนะครับ เขาบอกว่า ใช่แล้วนะครับ เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยที่เขาไปประเทศไทย เขาเนี่ยตกใจกับสิ่งนี้มาก ส่วนตัวเขาบอกว่าชินแล้วนะที่เวียดนามเลยเลยปล่อยให้รถไปก่อนนะครับ แต่ว่าพอมาที่ไทยเนี่ยรถกลับหยุดให้เขาข้ามถนนนะครับ เขาเลยรู้สึกเกรงใจนะครับ ก็เลยรีบวิ่งไปเพื่อที่จะไม่ให้คนที่หยุดเนี่ยเสียเวลานั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าฉันเคยไปประเทศไทยบริเวณแถวสีลมถนนสุขุมวิทบางทีหรือในสยามนะต้องเคลียร์รถเดิน ตอนผ่านตามซอยเล็กๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าการโฆษณาชวนเชื่อแบบนี้เกิดขึ้นในเวียดนามนะครับ มันจะตัดสินโดยทันทีว่าใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า อยู่ในเวียดนามอ่ะไม่กล้าข้ามถนนคนเดียวจะรีบไปไหนไม่เหมือนมาที่ประเทศไทยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีรถฟรีด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาให้คะแนนโปสเตอร์นี้เขาบอกว่ารับไปเลยสิบคะแนนนะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยเนี่ยคนไทยเนี่ยยกย่องเรื่องแบบนี้นะครับครั้งแรกที่ฉันไม่รู้โมโหมากรีบมาเห็นเราลงปุ๊บหยุดปั๊บแต่ก็น่ารักดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อเขาเนี่ยมาที่ประเทศไทยฉันชอบวัฒนธรรมแบบนี้ของคนไทยเป็นที่สุดยานพาหนะวิ่งช้าลงเมื่อมีคนกำลังจะข้ามทางม้าลายนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวเวียดนามนะครับเขาเขียนว่าวัฒนธรรมนะครับเมื่อ พวกเขาได้รับการปลูกฝังเมื่อตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนดูจากวิธีที่ผู้คนปฏิบัติต่อกันคุณก็รู้ว่าวัฒนธรรมเหล่านี้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขาเรียนหนังสือนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพูดสั้นๆเลยฉันชอบพฤติกรรมแบบนี้ของคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าในประเทศไทยส่วนไหนของถนนที่มีสีแดงตามภาพก็เป็นขีดจำกัดความเร่งด่วนความเร่งรีบ คอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนามก็บอกว่า อยากให้วัฒนธรรมแบบนี้มีในเวียดนามบ้างจังเลยนะครับกดไลค์ให้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดเมื่อไปเยี่ยมชมประเทศไทยฉันชอบมันมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้นี่คือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับชื่นชมประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เวียดนามมันจะเป็นเรื่องที่ฉันประหลาดใจที่สุดแต่ฉันไม่แปลกใจเลยสำหรับประเทศไทยพวกเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนโดยเฉพาะเรื่องการไม่บีบแตรและอ่อนโยนกับผู้อื่นอืมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมกับโปสเตอร์ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโปสเตอร์ก็เป็น อ่าเป็นคำที่คนไทยก็ได้ยินบ่อยๆนะครับซึ่ง คนที่หล่อขนาดนี้เป็นแฟนของคุณนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะใน TikTok เขาค่อนข้างที่จะฮิตกันนะครับก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้คิดว่ากทมนะครับจะเอามุกนี้มาใช้ด้วยแต่ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยกทมก็บอกว่าคนที่หล่อขนาดนี้หยุดรถให้คุณข้ามแล้วนะครับนี่นะครับเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นะครับเวลาที่คุณขับรถนะครับแล้วมีคนข้ามถนนอย่าลืมปฏิบัติด้วยนะครับเพราะว่าคนที่ข้ามถนนนะครับเขาไม่มีโล่กำบังเหมือนเรานะต้องเห็นใจเขาด้วยนะครับซึ่งทุกครั้งเลยผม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 ไม่ได้ชมตัวเองหรืออะไรนะครับผมเป็นคนที่ติดนิสัยนะครับ ชะลอรถในทาง จราจรทางม้าลายแล้วผมเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วก็คือในกทมมันขับรถไม่เร็วหรอกทุกคนนะเอาจริงนะผมเคยขับเร็วสุดแปดสิบ ตอนกลางคืนด้วยนะผมขับเส้นรามคำแหงมาลงบางกะปิ <laughs> เพราะว่าถนนมันโล่งแค่นั้นเองมันมันจะมีทาง เอ่อก็เรียกอะไรอะทางทางที่มันไม่ใช่ข้างล่างอะลืมไปแล้วไปนานแล้วนะฮะนั่นแหละครับผมก็เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมอย่าลืมนะครับผม วัฒนธรรมของเราจะดีขึ้นนะครับประเทศไทยของเราจะดีขึ้นก็เริ่มต้นจากประชาชนจากคนทุกคนช่วยกันนะครับผมประเทศไทยจะได้น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมคนที่หล่อขนาดนี้หยุดรถแล้วหรือยังครับวันนี้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้แล้วก็ต้องขอตัวลานะครับผมสำหรับชาวเวียดนามยังชื่นชมเราขนาดนี้เราคนไทยด้วยกันเองนะครับผมอย่าปล่อยให้สิ่งนี้สูญเปล่านะครับผมก็รณรงค์กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ